สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดี FC ทุกท่านครับวันนี้เรายังโชคดีนะครับที่ยังมีโอกาสได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาอัปเดตความคืบหน้าของโครงการไทยร่วมใจเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนนะครับในขณะนี้กรุงเทพมหานครได้รับการจัดสรรวัคซีนมาอีก 500,000 โดสนะครับคุณผู้ชมก็เลยมาอัปเดตคิวนัดหมายให้กับผู้ที่โดนเลื่อนมารอบเดือนมิถุนายนนะครับมาตรวจสอบคิวกันได้ทั้งหมดเลยนะครับพร้อมกับครั้งนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ฉีดวัคซีน 5 จุดนะครับจะมีที่ไหนบ้างเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูความคืบหน้าของโครงการนี้นะครับหลังจากที่กรุงเทพมหานครได้รับการจัดสรรวัคซีนแอดตร้าเซเนกาจำนวน 500,000 โดสก็ทำให้โครงการไทยร่วมใจกรุงเทพปลอดภัยกลับมาเดินหน้าฉีดวัคซีนกันได้อีกครั้งหนึ่งพร้อมกันนั้นก็ได้จัดสรรวัคซีนให้กับกลุ่มเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุกลุ่มผู้มีโรคประจำตัว 7 กลุ่มโรครวมถึงหญิงตั้งครรภ์ในรอบกลุ่มนี้สามารถลงทะเบียนหรือเข้ารับการฉีดวัคซีนได้เลยนะครับขณะที่กลุ่มที่ลงทะเบียนฉีดวัคซีนไทยร่วมใจกรุงเทพปลอดภัยนั้นล่าสุดมีคิวนัดหมายใหม่พร้อมทั้งมีการเปลี่ยนแปลงสถานที่ 5 จุดโดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ครับคิวฉีดวัคซีนไทยร่วมใจใหม่นั้นคิวฉีดเดิมพฤหัสบดีที่ 24 และวันศุกร์ที่ 25 มิถุนายน 2564 คิวฉีดใหม่วันอังคารที่ 27 กรกฎาคม 2564 คิวฉีดเดิมวันเสาร์ที่ 26 และวันอาทิตย์ที่ 27 มิถุนายน 2564 คิวฉีดใหม่วันพุธที่ 28 กรกฎาคม 2564 คิวฉีดเดิมวันจันทร์ที่ 28 และวันอังคารที่ 29 มิถุนายน คิวฉีดใหม่พฤหัสบดีที่ 29 กรกฎาคม 2564 คิวฉีดเดิมวันพุธที่ 30 มิถุนายน 2564 คิวฉีดใหม่วันศุกร์ที่ 30 กรกฎาคม 2564 ทั้งนี้ได้มีการเปลี่ยนแปลงสถานที่ 5 จุดฉีดวัคซีนสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนไว้สามารถไปรับณจุดนัดหมายใหม่ในเวลาเดิมที่ลงทะเบียนไว้สำหรับรายชื่อสถานที่ 5 จุดที่มีการเปลี่ยนแปลงนั้นก็มีดังต่อไปนี้นะครับจุดที่ 1 คือจุดฉีดวัคซีนเดอะสตรีทรัชดาย้ายไปที่จุดฉีดวัคซีน SCB สำนักงานใหญ่ จุดฉีดวัคซีนธัญญาพาร์คย้ายไปจุดที่ฉีดวัคซีน SCB สำนักงานใหญ่ 3. จุดฉีดวัคซีน Siam Paragon ย้ายไปที่จุดฉีดวัคซีน SCB สำนักงานใหญ่ 4. จุดฉีดวัคซีนโลตัสมีนบุรีย้ายไปที่จุดฉีดวัคซีนเดอะมอลล์บางกะปิ 5. จุดฉีดวัคซีนบิ๊กซีร่มเกล้าย้ายไปที่จุดฉีดวัคซีนโรบินสันไลฟ์สไตล์ลาดกระบังโดยระบบจะแสดงผลนัดใหม่ตั้งแต่วันที่ 26 กรกฎาคมเวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไปส่วนผู้ที่มีคิวนัดหมายฉีดไทยร่วมใจกรุงเทพปลอดภัยตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมเป็นต้นไปจะมีการแจ้งคิวนัดหมายใหม่ให้ทราบทันทีเมื่อได้รับการจัดสรรวัคซีนนะครับ คุณผู้ชมที่ได้คิวฉีดตั้งแต่เมื่อ 24 มิถุนายนถึงวันที่ 30 นะครับก็ตรวจสอบคิวและก็ สถานที่ได้นะครับคุณผู้ชมก็ไปฉีดตามที่นัดหมายไว้นะครับส่วนวันที่ 23 นั้นก็เป็นของรอบที่แล้วนะครับวันนี้เป็นวันฉีดวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับของรอบก่อนนะครับแต่ว่ารอบใหม่ที่ได้รับการจัดสรรมาก็คือ 24-30 นะครับคุณผู้ชมก็ถ้ามีความคืบหน้าสำหรับคิวถัดๆไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับคุณผู้ชมที่ได้รับคิวจัดสรรวัคซีนแล้วก็เตรียมร่างกายให้พร้อมนะครับแล้วก็ท่านใดที่ยังไม่ได้คิวยังไม่ถึงคิวนัดหมายนะครับก็รอติดตามข่าวสารนะครับถ้ามีความคืบหน้าเราก็จะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ทราบนะครับ คุณผู้ชมที่เข้ามาชมแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะครับคุณผู้ชมเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับถ้าหากเรามีข่าวสารใหม่ๆนะครับเราก็จะนำมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับคุณผู้ชมก็อย่าลืมที่จะดูแลรักษาสุขภาพตัวเองนะครับเดินทางไปในที่ชุมชนหรือออกนอกบ้านนะครับให้ใส่หน้ากากอนามัยแล้วก็หมั่นล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือน้ำสบู่บ่อยๆนะครับหรือถ้าหากไม่มีความจำเป็นในช่วงนี้นะครับก็ขอให้อยู่แต่ในบ้านพยายามที่อย่าออกนอกบ้านนะครับออกในเวลาที่มีความจำเป็นเท่านั้นนะครับเพื่อเราช่วยกันหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับเราจะได้ก้าวข้ามวิกฤตนี้ไปด้วยกันไวๆนะครับคุณผู้ชมช่วยกันนะครับดูแลตัวเองกันด้วยนะครับคุณผู้ชมตอนนี้เชื้อไวรัสที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ก็มีการกลายพันธุ์นะครับทำให้การแพร่ระบาดนั้นง่ายยิ่งขึ้นนะครับเราต้องช่วยกันดูแลรักษาสุขภาพแล้วก็ดูแลคนรอบข้างด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยดูแลคนที่ติดเชื้อแล้วแล้วก็ไม่มีโรงพยาบาลไม่มีเตียงให้รักษาแล้วก็รักษาตัวอยู่ที่บ้านนะครับช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับส่งข้าวส่งปลาส่งน้ำส่งอาหารให้กันนะครับน้ำใจคนไทยในยามนี้สำคัญมากนะครับคุณผู้ชม ก่อนจากกันวันนี้นะครับก็ขอให้คุณผู้ชมมีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ไม่เจ็บไข้ได้ป่วยเดินทางไปไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยคิดหวังสิ่งใดได้สมสำเร็จดังใจปรารถนาทุกประการทำกิจการค้าสิ่งใดขอให้ขายดีมีกำไรเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยครับคุณผู้ชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ